เอ้ยดาดองโกงเตวเนาะลงปีซีเดี๋ยวเบิ่นอยู่
จุจุ
ตั้งตั้ง
จุจุมั้ง เร็วเอาจุมั้ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนวันที่หนึ่งนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับกองทัพรัฐชิน ซี เอ็น เอ บุกยึดตัวเมืองเลจาจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อย สี่สิบ นายมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางกองทัพรัฐชิน ซี เอ็น เอ หรือ CDF นะครับรายงานว่า กองทัพของตนนั้นได้ทำการปลุกโจมตีทหารพม่าที่ประจำการอยู่ในตัวเมืองเลจะนะครับจังหวัดมาตูปีในรัฐชิน จากการปลุกโจมตีครั้งนี้นะครับทางฝ่ายกองทัพรัฐชินหรือ ซี เอ็น เอ CDF นะครับสามารถจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อย สี่สิบ นายและยึดอาวุธได้เป็นจำนวนมาก ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับพวกเขาใช้ชื่อว่า แซด แซด แอล เอ็ม เอส Operation เริ่มปลุกโจมตีตั้งแต่เมื่อในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับถึงจะสามารถยึดได้ตัวเมืองสำเร็จ จากการโจมตีทหารพม่าในครั้งนี้นะครับพวกเขาสามารถจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อย สี่สิบ นายและสามารถยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากและยึดได้อาวุธปืนอย่างน้อย สี่สิบ กระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐชินนะครับต่อมานะครับทางฝ่ายทหารโกก้างนะครับได้มีการเผยแพร่ภาพอาวุธปืนที่ทางกองทัพพม่าฐานทัพคลายะหนึ่งสองห้ายอมจำนนต่อกองทัพโกก้างเมื่อในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในภาพนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าฝ่ายทหารพม่านั้นมีอาวุธหนักมีเครื่องยิงโดรนมีปืนใหญ่ปืนที่ทันสมัยนะครับและมีเครื่องยิงลูกระเบิดเป็นจำนวนมาก และมีกระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนะครับถ้าหากว่าทางฝ่ายทหารพม่านั้นต่อสู้กับทหารโกก้างนะครับคาดว่ายังคงต่อสู้ได้อีกนานแต่ทางฝ่ายทหารพม่านั้นเลือกที่จะยอมจำนนนะครับ ซึ่งฐานทัพแห่งนี้นะครับก็เป็นฐานทัพสำคัญแห่งหนึ่งฝ่ายทหารพม่าประจำการมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง ปีนะครับ ดูจากทางฝ่ายกองทัพพม่าแล้วไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นสู้ไม่ได้ถึงยอมจำนนแต่ว่าฝ่ายทหารพม่านั้นอาจจะเริ่มคิดว่าพวกเขานั้นจะสู้ต่อไปเพื่ออะไรนะครับในเมื่อกองทัพทหารพม่าไม่ได้ทำเพื่อประชาชนดูแล้วฝ่ายทหารพม่ามีแนวโน้มอาจจะล่มสลายได้นะครับเนื่องจากฝ่ายทหารแนวหน้าไม่สู้กับกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มติดอาวุธเขาแล้วนะครับส่วนมากก็ฝ่ายทหารพม่ายิงปะทะกันไม่นานก็ยอมวางอาวุธแต่ด้วยดีเป็นส่วนมากนะครับ นอกจากนี้นะครับในพื้นที่ตัวเมืองปางซ้ายนั้นก็ฝ่ายทหารโกก้างหรือ MNDAA ได้ทำการจัดวางกฎระเบียบของตัวเองนะครับ เพื่อปกครองในพื้นที่แล้ว เมื่อในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาตอนเช้านั้นฝ่ายทหารโกก้างได้มีการเรียกผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อรับหน้าที่ปกครองในพื้นที่ และมีแผนการที่จะเปิดโรงเรียนสั่งให้ชาวบ้านกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ จากการปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มทางภาคเหนือของรัฐฉานนี้นะครับ กลุ่มที่ได้ประโยชน์และประสบผลสำเร็จอย่างมากที่สุดก็คือทหารโกก้าง MNDAA นั่นเองนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นั้นมาฝ่ายทหารโกก้างรายงานสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าเกือบทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับทางฝ่ายทหารโกก้างนะครับซึ่งเมืองไหนที่พวกเขาสามารถยึดได้นั้นก็จะมีการเรียกประชุม แล้วก็วางกฎระเบียบของตัวเองปกครองในพื้นที่ต่อไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับในวันนี้เองนะครับทางกลุ่มพันธมิตรทางภาคเหนือของรัฐฉานก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นนะครับพวกเขารายงานว่าพวกเขานั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าฐานทัพน้ำเปาะนะครับและยังสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับส่วนรายละเอียดนั้นยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนนะครับส่วนในคลิปวิดีโอมีอะไรบ้างนั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ
เอ้ยดารงโกงเดวเนาะ ลงปีซีเดี๋ยว เดี๋ยวบนอยู่ตามยางเลยนี่นี่เนาะขยามนี่นี่ ขยามนี่นี่เอ้ยบนโดนเลยชาวแซ่ขนังเราเอ้ยนี่บนกันตามยางมันนี่เลย อ๋อเนี่ยต้ม ก็พานท่าเลย บนกำมันนี่ นี่
ก็มีการจับกุมทหารพม่าได้ด้วยนะครับ
โยขึ้นเติกเอ้ย ปลายเอ้ยนี่ก็อันนี้เบียกลาย เฮ้ยมอตะกามาโกลเอ้ยแม่มอตะกาพลางมาเยตกดุ
อันนี้ก็เป็นภาษาปะลองนะครับหรือว่าเป็นทหารต่างพูดคุยกันนะครับก็เป็นความดีใจของพวกเขา
โตโกลดุมอตะกามาโกล นี่ ที่มาเดียมยายเลยยี่ซีนี่กันเนี่ยเดโดดาลงลงสียาเดียวลงสียาเดียว
ในการยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าในครั้งนี้
เบิ่งเบิ่ง กวนนั่งกวนนั่ง แฮ่คราดเบิ่งนะเกากี้เอามือดิ
นี่ฮะอ๋อ
จ้องเกากี้ดิไอ้ดินฮะดิ
จุจุจุ
ตั้งตั้ง
จุจุมั้ง เร็ว
อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ได้รับการเผยแพร่จากทหารต่าง TNLA นะครับซึ่งพวกเขาให้รายละเอียดว่าพวกเขานั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแห่งหนึ่งที่ได้อยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ